แล้วปกติเราเขาเขาจะมีมุกเฉพาะไหมคะพี่ออสเขาจะมีมุกเฉพาะของเขาไหมหรือว่าส่วนใหญ่เป็นตับที่เราใส่ไปใหม่หมดเลย
แต่ถ้าเป็นตับมันก็ตอนมาอยู่กับผมนี่แหละที่เป็นตับกับพี่เด๋อนี่แหละ
คือให้เขาจำ
แต่นอกนั้นเขาจะพูดแต่ธรรมชาติเนี่ยแบบดิบๆเนี่ยเราพยายาม พยายามจะไม่หยาบกับเขาจะไม่ มึงกูอะไรกับเขาอย่างพ่อเด๋อไม่เป็นไรพ่อเขาเพราะรุ่นอาวุโสแล้วก็มีแหย่กันอะไรเงี้ยอย่างผมก็ไม่ให้เขาหยาบไม่ให้เขาเล่นทะลึ่ง
คือไม่ไม่ไม่ เพราะผมขอร้องไม่ต้องการอย่าให้หยาบอย่าให้ทะลึ่งอย่าให้แบบลามกหรือแบบสกปรกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมไม่ชอบไง
ง่วงเหรอพี่ออสง่วงไหม
ไม่บ้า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 
อ่าป้าป้าแม่
ไม่ห่วงไม่ห่วง
กำลังมองนั่นแหละ
พี่แพทเขาง่วงแล้วเนี่ย
ไม่ใช่นี่เอายังไม่ห่วงไง
บอกไม่ง่วงนะ
อ๋อ
กลับ
แต่พี่แพทเขาง่วงแล้ว
เจ็บตัก <laughs>
ไหนไหนโชว์มีมุกอะไรมาโชว์พี่แพทบ้างครับพี่ออส
ให้ให้พี่ออสให้เขาตอบ
เอาถามคำพังเพยมาดีกว่า
เหรอ
อ่าถามคำพังเพยอ่ะ
เหรอนี่คือคิดว่าแพทรู้คำพังเพยเหรอ
โอ้ อ้าว
ขี่ช้างขี่ช้าง
จริง
จับนม
เขามีแต่จับตั๊กแตน
จับนมไงถามไหม
กี่จ๊ะ
เออ
เออพี่
ขี่ช้างจับลม
อ่ะเห็นกงจักรเป็น
เป็ด
เป็น
อ๋อ
เป็นเป็ดไง
กาบกาบเลยกินบนเรือนขี้
คิด ไม่รู้อ่ะ
กินบนเรือนขี้รถบน
บน
หลัง
หลัง
หลังอะไร
เออ
หลังนั่นน่ะ
ฮะ
หลังนั่นน่ะฮะหลังนั่นน่ะ อะไรนะหลังนั่นน่ะ
มันสงสัยไง
ไม่ใช่
ครับ
หลังเหยื่อป่ะ
ทำไมอ่ะ
ใกล้ๆป่ะเดี๋ยวจะมาไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
หลังเหยื่อป่ะ
พ่อเด๋อติ๊งตองใช่ไหม
จิ๊จัง
เออกองแกง
จับปลาจับปลา
ป่าหมอ
ปลาหมอ
แพทต้องบอกจับปลากินอะไรอย่างเงี้ยให้มัน
จับปลาสอง
อ๋อ
จับปลาสองเออ
ป่า
จับปลา
ป่าหมอไง
อ๋อ
แล้วหมอ อ่ะ
จับปลาสอง
เออ
โอ้ย
เออ
จะว่าดีไหมเนี่ย
กำขี้ดีกว่ากำ
ขี้
ร้องเพลงได้ไหม
เออพ่อเอาอย่างนี้พ่อ
เพลงเพลงอะไร
เดี๋ยวพ่อจะพายอ่ะชอบ
อ่าอ๋อตัดตัดเต้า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 ตัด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  ตัดตัดอื
กัน
ม
นะแม่จะว่ามานะ
ขอเจอกันแม่ตะวันบ้านนา
ดีลงเจพา
ฮะ
ลงเจพากระเจียบางเรา
หลงแก้ผ้า
หลงหลงแก้ผ้า
จะจะเพ้อจะไปเดินจะจำเงา
มี
น้ำ
โบ
ความสุข
เน่า
ก็เจเจ้าจอที่เจ้าจะชี้ใจ
เอ้ย
พี่ไม่ต้องกลัวลิขสิทธิ์ทำอะไรเราไม่ได้ พี่ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวเลย
เออให้มันไปจับ
ไม่ต้องกลัวเลย
ออสโฟเอสพวงมะนาว
ผมมัน
พวง
แย่ไปดิ
เสียงแหบ
ครับ
พวงมะนาวเออนั้น
อ๋อ จะเข้าไปเถอะ
เออเสียงแหบ
มารยาท
อ๋อเสียง
เออ
ดีด้วย
แหบ
เสียงหะเสียงหะเสียงหะอ่าอ่าอ่ากินน้ำหน่อย
กินน้ำก่อน
ยิงนะ
ตา
เอ้ยนะ
พวกวันนี้เขาขยันมากอะพี่เป็นรายการแรกในประเทศไทยที่เขาขยัน
โอ้
ป้า
มากครับ
งั้นงอนแล้ว
เอ้ยตาตา
อ่า ตาตา
โอ้
หู หูจมูก
จมูก ปาก
ปากถูกแล้ว
เออ
ชอบใช่ไหม
เออนั่นเขาเล่นได้อ่ะ
อ๋อชอบใช่ไหม
ชอบชอบ
เออ
เอาไหมเอาไหม
เออก็
ชอบชอบ
เออ
ชอบเอาไหม
เออ
เอาครับ
ไอ
เออ
อ๋อชอบ
เอออ่าอ่า
เออปล่อยมันเลยนะพี่ปล่อยมันดูมันไป
อ่า โอ
เออพอ้ห่างจะได้เดี๋ยว
ย
นั่งห่างได้
ไปเจอเดี๋ยวไปฉี่ได้
เออเออ
ได้นะ
เออกับพี่สีได้กระเดอไม่ได้
เอาผม พ่อกินได้ไหมเนี่ย
ได้
โอเค
อืม
พวงมะนาว
บอกกับปากแมวนะเหม็น
คงมันนะ
อืม
อะไร
อะไรนะ
น้ำเนี่ยปากแมวนะเหม็น
เหม็น
อะไรเขาว่า
บอกกลัวพ่อปากเหม็น
ครับ
แล้วตัวเองหอมไหม
หอมจิ
โอ้โห
อืม
สามไหม
แรงอ้าเด้
ถามอะไร
อ่า หอมยัง
เออเออเอาดิ
เนี่ยก็อยู่กันอย่างนี้แหละครับ
อยู่กันอย่างนี้ทั้งวัน
คุณเล่นกันไปคุยกันอันไหนดีก็จำมาไว้ให้เขาจำ
อ่
ย้ำ
เพราะนอนจะ
า
ย้ำให้เขาจำ
กัดอ๋อย
ฮะ
นอนจะกัด
อ๋อนอนกับกัสเราไปนอนกับเต๋าป่ะ
เงินก็นอนจะเจ๋านอนจะกัดจะแป้ง
อืมถ้าเขา
ฮะ
อืม
สนิทคนไหนเนี่ยนะเขาก็จะเล่น คือทุกคนเนี่ยคือกัสกับเต๋าเนี่ยเขาเป็นเด็กวัยรุ่นซึ่งเขาจะอยู่กับออส
อืม
อืม
เขาจะคุกคีเขาจะเล่นตลอดเวลาเพราะถ้าเกิดผมไม่อยู่อ่ะผมบอกจะฝากกัสกับเต๋าไว้บอกคอยดูเขาด้วยต้องคอยพูดกับเขาตลอดเวลาไม่งั้นเดี๋ยวเขาเขาเหงา
ไม่เหงาพ่อ
อืม
ไม่เหงานะ
มาเพื่อนแป้งไง
อ๋อเป็นเพื่อนแป้ง
อ๋
ใช่
อืม
อ
เออ
ชอบไง
ชอบใช่ไหมชอบแป้ง
ชอบแป้ง
ชอบไม่ไม่ชอบพี่แพทเหรอ
เฮ้ย
อืม
เจ้าชู้นะเราอ่ะ
ทำไม
แก่แล้วแก่แล้ว
ไอ
อ้าวอ้าวช่วยช่วยช่วย
เกิด แหมร้อนเยอะ
เออเขาเขาล้อ
เออ
อันนี้ไม่ได้เตรียมอันนี้ไม่ได้เตรียมเขาอยู่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้
เล่นเขาล้อเล่น
บอก
อยู่เป็น
อยู่เป็น
นี่ขอไลน์
มีมีแฟนยัง
ฮะ
ขอไลน์
ขอไลน์
อ๋อ
โทรศัพท์แม่ออส
ขอไลน์พี่แพทอ่ะ
ได้ออส
อ่า
ขอไลน์
ขอไลน์
ออส
มีแฟนหรือยังครับ
อืมไม่มีครับ
อ๋อเราชอบผู้หญิงแบบไหน
นี่ต่อหน้า
ชอบยาเพชรพอ
บอกแบบพี่แพท
อ่า
แหม แล้วเมื่อกี้บอกพี่แพทอะไร
แก่เปล่า
ไม่แก่
เอ
ไม่แก่
สวย
อ
นี
โจ
นี่ครับเจ๊เจ๊แก่
่
เออชอบผมชอบผมสั้นผมยาว
อ๋อ
ตบเดียว
ยาว
ใช่
ถามจริงชอบผมยาวผมสั้น
จบจำชัน เหมือนจะถามบ้างเนี่ย
เอ๊ะ
เรียก
ล้อเล่นล้อเล่น
เรียกกัน
เออ เออ